สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นกับ เอฟ ซี นะครับผม เหมือนเดิมฮะ วันนี้จะเป็น Full Team Go vs Full Team Go นะครับ จัดทีมแบบนะฮะ Go vs Go อะคือทุกตำแหน่งคือเป็น Go หมดเลยอะเป็นผู้รักษาประตูหมดเลยนะครับผม มาเล่นกันหนุกๆนะผม ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับผม ฮ่ามา Go vs Go จะเป็นยังไงวะ มันจะยิงกันได้ปะวะนะครับผม นะฮะ มันจะยิงกันได้ไหม Go vs Go <laughs> คิดแล้วก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะ โอเคมา โอเค ผมจะใช้โอลิเวอร์คานในการยืนหน้าเป้าแล้วก็ยิงนะ <laughs> โอบลักอะไรเงี้ย เลโน่ นะครับผม จัดไป โอ้อุ้ย แม่เหมือนกันเลยนะ ใช้คานเหมือนกันเลยนะ <laughs> นะ โอเค โอลิเวอร์คานกับโอลิเวอร์คานปะ <laughs> เพราะว่าโอลิเวอร์คานเนี่ย พลังการยิงแรงที่สุดนะผม พลังการยิงอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ก็เลยใช้โอลิเวอร์คานนะ ยิงแรงไว้ก่อนนะผม นะ ส่วนทัวร์นาเมนต์ซีซั่นสองก็จะรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะผม ก็เรียบๆนะฮะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะผมที่จะรับสมัครนะครับผม โอเค มาโอลิเวอร์คานเจอโอลิเวอร์คานแล้ว มา จะยิง ได้ไหมคิดว่าจะยิงได้ไหม
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
น่าจะยากนะ เรื่องการ ส่งบอลส่งอะไรอย่าง เงี้ยได้ก็ก็ยากยากยาก
It doesn't get a whole lot better than this.
ผมว่ายากนะฮะ
The conditions are utopian.
มาลองดู
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
อาจจะ work นะฮะ มา อลิสันวะ <laughs> เปิดมา โอลิเวอร์คานเจออลิสันไนเออร์ สเตเกนผม ใช้สเตเกนนะ
Truly, this is pristine,
มันจะส่งบอลไม่ แม่นอะดิ
and the uh, level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
เชสนี่ กูตัว โอบลัก
They know it means so much, and they
โอบลัก <laughs> โอ้ยอย่างฮาเลย
also experience between them a great sense of privilege
สเตเกน แทงไป ติดครับผม มาริสันฮะ
at uh, being able to attend
เกปา
this most special of games.
มีแหลกนิด นึง เชสนี่ โอบลัก ติดติด
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
เกปาไม่ถึงไม่ทันนะฮะ ไม่ทันไม่ทัน เชสนี่
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
มาที่เก ปา กูตัว เชสนี่ เดคิอา
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
<laughs> เอาวะเอาวะ เอาวะ
Yeah, Marc-Andre ter Stegen.
แทงลูกนี้โอลิเวอร์คาน ยิงเรียบร้อยหนึ่งศูนย์
He's has a
<laughs> ได้เฉย ได้ได้เฉยเลยนะ
And how about the timing of the pass and run?
โอ้โห ได้ เฉย
They've worked it before and no doubt they'll work it again.
โอลิเวอร์ คานนะผมยิงโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอลิเวอร์คานนะแทงทะลุมาแทงดีเหมือนกันนะนะผมจ่ายดีเหมือนกันนะโกธรรมดาที่ไหนล่ะนะฮะหนึ่งศูนย์นะผมจากโอลิเวอร์คาน
Well, that has certainly made things interesting.
นะเออ มาดีครับดอนนารุมาอาริสันยังไงโอลิเวอร์คาน
And here's Kahn.
โอลิเวอร์คานจะยิงเลยหรือเปล่า skill ยิงแรงของเขา
Well, the crowd clearly liked what they just saw.
โอ้โห ส่งบอล
Some real no-nonsense defending.
มันก็ฮาๆกันนะ เฮ้ย อลิสัน อลิสัน เจอ <laughs> ยิงยากอะไรยิงยากนะผม
The referee's awarded a free kick.
การจับบอล การส่งบอลมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะ
Well, that looks like a final warning.
ยิงยาก ถ้ายิง ได้มันก็โอเคอยู่นะ
Still no card.
อุ้ย แค่จับบอลก็ยากแล้วจะเอาไปยิง ยากเข้าไปใหญ่นะฮะ สเตเกนเนี่ย ทุกคนคิดว่าใครเหนียว สุดในบรรดาโก
The keeper and go again.
ผมยังคิดไม่ออกเลยนะว่าใครเหนียวสุด
Alisson. Madrid are very much in charge here, dominating possession and a goal to the good.
เชียร์แหละ ฟาว เอา ผมไปทำฟาวดีกว่า เชสนี่ เจออาริสัน สวย
Timely intervention.
นายเปิด
Neuer plays it forward.
โอบลัก ไม่ถึง
Done very well to intervene.
เล่น บอลอยู่กลางสนามซะส่วนใหญ่นะฮะ โอลิเวอร์คาน
And here's Kahn.
<laughs> เอาจริงนะ
Kahn really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
เล่นเก่งแค่ไหน ตั้งเตะไม่ดีมันก็เท่านั้นอะ คนนี้รองแชมป์นะ เอิร์ธเนี่ย เอิร์ธนี่รองแชมป์นะ
Gets away from his opponents.
มา
De Gea, he's set up one goal so far.
โอลิ เวอร์คานโอลิเวอร์คาน ยิงเท้าซ้าย
And it's Kahn!
เอาวะเอาวะเอาวะเริ่มมัน
Keeper's done ever so well.
เริ่มมัน ใช่ไหม
Well, what can I say?
เริ่มมันวะ
Truly wonderful goalkeeping.
นะผม แหมโอลิเวอร์คานน่าจับหน้าเป้าเหมือนกันดูการยิงดิฮะ ยิงดีนะโอลิเวอร์คานไม่ใช่เล่นๆนะ ผมจะเปิดเข้าไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่า อืม เปิดน่าจะไม่ดีด้วยซ้ำ มงได้ไหมยังไงโอ้แทงมา
Forward it goes.
ดักได้ แน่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 นายเออแทงมาเดคีอาโอลิ
Oh, good interception.
เวอร์คานอีกครั้ง
And here's Kahn.
อีกครั้ง ยิงเท้าซ้าย
Gets one!
ข้ามคานไปเยอะ
More pressure on the opposition goal.
ข้ามคาน ไปเยอะนะ
They're just lacking cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
สุดท้ายก็จบที่โอลิเวอร์คานนะ ผม บังได้นะ ดูดิ แข็งแกร่งนะ ยิงแรงด้วย ใครไม่มีกองหน้าดีก็จับโอลิเวอร์คานไปยืนได้นะ <laughs> มาเดคีอาสเตเกน แทงมาเชสนี่ ยังไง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 ฮาดานโนวิก
Szczesny. And here's Kahn.
โอลิเวอร์คาน แทงมาแล้ว ทะลุด้วยสวย
It's the through ball.
น่าจะสวยหรือเปล่า
Tries a shot!
เอาดิเอาดิ
Done very well to get to that.
<laughs> นะผม
Perin is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
ยิงกันมันนะ ยิงกันมัน
A lovely little footballing moment.
ยิงยาก อืมแต่สเตเกนผมของจริงนะผม หนึ่งศูนย์ มาจังหวะโมงไงเสียวเสียว เพราะว่ามันมีใครโมงดีสักคน เคลียร์ไปก่อนดีกว่า
Defending of the desperate variety.
จะยิงไกลเลยหรือเปล่าน้อยเออ ยิง
Shoots!
ลูกนี้จับได้ครับผมสเตเกน นะ
Couldn't get hold of it. They're probably getting frustrated by the lack of chances, I suppose.
สเตเกนส เตเกน เปิดไปนู่นเลยฮะ โอบหลัก มีคนวิ่งหรือเปล่า <laughs> ไปแล้วกูตัว
Help's available out wide.
ที่บอกกูตัวเท้าซ้ายเหรอปั่นโค้งดีไหม
He's left his man.
จะเปิดได้ไหมลองดู
Now the cross.
<sighs> มา
Perin.
<laughs> หาดีเหมือนกันนะ หาดีนะยิงกันยากอะไรก็ยากไปหมดอะ
Now it's Kahn.
ทุกอย่างคือยากหมดอะ แล้วเฮ้ย
It's got through to him.
ลูกนี้ยิง
Has a go!
ไม่เข้า <laughs> ไม่เข้า
Oh, and with that, the half-time whistle blows.
โอ้โหเอาดิ เอาดิ
There we are, one nil to half-time.
เหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยเหมือนกันนะ
Did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
หนึ่งศูนย์นะ ผม โอ้เกือบโดนละ
It has been very, very tight.
โอลิเวอร์คาน เอ็ม วี พี
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
โอลิ เวอร์คานเอ็ม วี พี แน่ดูดิถ้าส่งก็รู้ เชสนี่
They worked tirelessly for me.
แทงไปเลย โอลิเวอร์อืมโอลิ เวอร์คานแทงมาโอ
Madrid running a cagey game here.
บลัก
It's had its moments, and it's one nil at the break.
โอบลัก โอบลัก เปิด อืมจับสบาย
And we're already back underway here.
ไม่เหมาะกับ การเปิดจริงๆว่ะ น่าจะไม่เหมาะ นะ
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
น่าจะไม่เหมาะ สักเท่าไหร่ อลิซอน คือกูไม่มีใครวิ่งเร็วเลยใช่
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
ไหม น่าจะดีสุดก็คือโอลิเวอร์คานนี่แหละ เพราะว่ามันยิงแรงไง พลังงานยิงมันแรงครับผม มา สเตเกน จะเปิด ขึ้นหน้า เคลียร์
And he's there to clear it.
โอลิเวอร์คานได้ แทงไป แทงไป แล้วก็แทงไป แล้วกลับก่อน แล้วก็แทงไป โอบลัก ทันมันอ่ะ
Good ball.
โอ้วิ่งออกมาอย่างนี้
Gets good distance on it.
โอเค เอเดสัน เลโน่ ส่งไป
David De Gea.
แทงไป แทงไป
And here's Kahn.
ส่งไป โอ้ย เอ้า มาอย่างนี้ ยิงโอ้โห
He could be in here.
จับบอลอย่างยาวเลย
Goes down, but nothing given.
จับบอล อย่างยาวเลยนะ ใครจะไปยิงได้ปะ แทงไป โอลิเวอร์คาน
Kahn.
แล้วก็ยิง
And a shot!
แล้วเรียบร้อยโอ้หนึ่งศูนย์ไอ้สองศูนย์ นะ สองประตูต่อศูนย์ใครยิง ไม่รู้อะ
And with that goal comes comfort.
ไม่รู้ว่าใครยิงแต่โอลิเวอร์คานแอสซิสต์นะผม ใคร ยิงไม่รู้
As soon as they made that error in midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net.
นะฮะ สอง ศูนย์ไปแล้วนะผม
Very much a lesson learned.
ใครยิงวะ เดี๋ยวดูก่อนอลิซอนเหรอ โอบลัก โอบลัก น่าจะเป็นโอบลักนะฮะ โอเค สองศูนย์สุดมัน เรียบร้อยโอบลักครับผม มา
Madrid have a couple of goals without reply.
โอเค ติดติดติด
It's two nil.
ดอนนารุมา เปิด
That second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either
อลิซอน มา โอลิเวอร์ คาน มาติฮัด ดานวิกติดอุ้ย
add to the lead or, or close it out,
มาได้ยัง ไง เชสนี่จะยิงเลยหรือเปล่า
surely.
Oh, shooting chance!
<laughs> ทำไมไปยิงอย่างนั้น โอ้โห
Big relief, it just needed better contact.
ลูกนี้น่าจะได้นะแต่มันเป๊กไง
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
เกือบโดนแล้ว มีหลอก มีหลอกนะฮะ มีหลอกกันสองสามชั้น ดีแล้วไม่เข้า มา หน่อยเออ แทงไป <laughs> สนุกเลย มันฮานะ มันแปลก อะ
David De Gea.
ได้ลุ้นดิ โอลิเวอร์คานแทงไป
Kahn.
เลโน่กระชาก
Plays it out to the flank.
<laughs> ก็แย่แล้วกระชากไม่ได้เลย ไม่หลุดเลย
Perin.
มาดิครับ เชสนี่ โอ้ยติด เดคีอาแทงมาเอเดสัน เลโน มาที่ได้เปล่าได้เปล่าได้อยู่ แทง
Khan.
ยิงเลยอื
Khan!
ม อืม เอาดิเอาดิ เอาดิ อาริซอน
Alisson.
เปิดไปโอลิเวอร์คาน
Kahn.
โอลิเวอร์คานแทงไป เชสนี่
Played out to the right.
เชสนี่
Szczesny is onto it and can take it up.
เชสนี่เปิดมาก็ติดอลิซอนครับผม แม่
It's gone a long way up and away.
ยัง เคลียร์ไว้ได้ติด ทรงโอบลัก
Kepa
อุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
forward quickly.
มีคนเหนื่อยปะ มีคนเหนื่อยปะ จับโอเค ไม่ต้องเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวกันแล้วนะฮะ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
Alisson.
มา กูตัว
Just five minutes remaining now.
เกียร์ปา โอบลัก มาที่กูตัว กูตัวแทงทะลุลูก
Courtois.
นี้โอลิเวอร์คานมา
He's through the middle.
อีก
And it's Kahn.
ได้ยิงโอ้โห กดยิงซะเต็มที่เลยไม่ได้ยิง
Hoists it forward.
กดยิงซะเยอะเลยไม่ได้ยิง
Perin
ไม่ต้องเปลี่ยนตรงเปลี่ยน ตัวกันแล้ว
plays it out to the wing.
วิ่งแบบเหนื่อยๆนี่แหละ วิ่งกันเหนื่อยๆนี่แหละ นะมาโอลิเวอร์คาน
And here's Kahn.
เขาจะแก้ตัวให้ทีมของเขาได้หรือเปล่า ลูกนี้น่าจะส่งแน่ๆแหละดูจากส่งแล้วยิงติดเซฟ
Shoot!
<laughs> ยิงอีกทีโอ้เข้าเลยครับผม
He scores!
นะ สองประตูต่อหนึ่ง
Deep,
แม่
deep into injury time!
โอลิเวอร์คานยิงลูกนี้น่าจะเข้าไปแล้วแหละนะผม
Ter Stegen reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
ไม่ทันนะ ลูกนี้โอ้ โห สอง หนึ่งนะฮะ เรียบร้อยเลย
Well, that's not the best attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he?
โอลิเวอร์คานเจอโอลิเวอร์คาน หาดีนะ โอเค เปลี่ยนตัวหรือเปล่าไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนหรอกผมว่า หมดเวลาแล้วเนี่ยนี่ไงสองประตูต่อ
And time is up.
หนึ่งครับผมโอ้โห
Madrid have held on.
มันออกแนวฮาซะมากกว่านะเอาจริง
Knife edge game, a single goal margin,
นะ คือโกอ่ะตำแหน่งโกมันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย
but they have won it.
นอกจากเซฟปัด
Jim, how do you reflect on what we've seen?
อย่างเดียว ส่งบอล ไรบอลมันไม่ได้เดี๋ยว
I think it's all about setting the right tone at the start of the match, and if you can back that up with an early goal, it just energizes everybody.
speed ก็ไม่ได้ ครองบอลก็ไม่ได้ จับบอลยังยาว เลยฮะ แต่โอลิเวอร์คานมีดีคือการ
The whole performance.
พลังการ ยิงเว้ย
I think they were certainly more fluid as a result of the early goal.
ยิง แรงนะฮะ นี่ไงโอลิเวอร์คานได้ไป เจ็ดจุดห้า
We're just about out of time, so many thanks to Jim and a very good afternoon to you.
โอบลัก เจ็ดว่ะ เดคีอา ฟอร์มดีอะไรตอนนี้ <laughs> แล้วกูผมกูผมคือสเตเกนเนี่ย <laughs> นะโอเค วันนี้ก็สนุกกันพอสมควรนะครับผม โอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.